เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 15 มิถุนายน นายกฤษณะ บุญสวัสดิ์ รองนายกเมืองพัทยา เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรมรณรงค์เฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก เนื่องในวันไข้เลือดออกอาเซียน และมีนายศิวัช บุญเกิด รองปลัดเมืองพัทยา เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยา พร้อมสมาชิกสภาเมืองพัทยา เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและควบคุมโรค สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เครือข่าย SRRT เมืองพัทยา ประชาชนในชุมชนวัดธรรมสามัคคี และนักเรียนโรงเรียนเมืองพัทยา 6 เข้าร่วมกิจกรรม ณ วัดธรรมสามัคคี จากสถิติของผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตจากโรคไข้เลือดออก พบว่าในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีสถิติผู้ป่วยจำนวนมากที่สุด ดังนั้นประเทศสมาชิกกลุ่มอาเซียนทั้ง 10 ประเทศ ได้แก่ไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ บรูไน เวียดนาม ลาว พม่า และกัมพูชา จึงได้มีมติร่วมกันกำหนดจัดให้วันที่ 15 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันไข้เลือดออกอาเซียน เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนในประเทศตระหนักในการป้องกันและร่วมกันแก้ไขปัญหาโรคไข้เลือดออก ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาสาธารณสุขในกลุ่มประเทศอาเซียน แต่ละปีพบผู้ป่วยไม่ต่ำกว่าปีละ 200,000 ราย ด้วยสภาพภูมิประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีสภาพภูมิอากาศแบบร้อนชื้น เหมาะสำหรับการแพร่พันธุ์ยุงลายที่เป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออก สำหรับสถานการณ์โรคไข้เลือดออกในประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึง 27 พฤษภาคม 2566 มีผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกทั้งสิ้น 19,530 ราย คิดเป็นอัตราป่วย 29.47 ต่อประชากรแสนราย และจำนวนผู้เสียชีวิต 17 ราย มีรายงานผู้ป่วยสูงกว่าปี 2565 ณ ช่วงเวลาเดียวกันถึง 4.2 เท่า ทั้งนี้เมืองพัทยาโดยฝ่ายป้องกันและควบคุมโรค ส่วนควบคุมโรค สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกในชุมชน จึงได้ร่วมกับเครือข่าย SRRT เมืองพัทยา ประชาชน นักเรียนในพื้นที่ ร่วมกันรณรงค์ป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกในชุมชน ในพื้นที่เสี่ยง โดยการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ด้วยมาตรการ 3 เก็บ คือ เก็บขยะ เก็บบ้าน เก็บน้ำ มาตรการ 5 ป 1 ข คือ ปิดฝาภาชนะ เปลี่ยนน้ำในภาชนะทุก 7 วัน ปล่อยปลากินลูกน้ำ ปรับปรุงสภาพแวดล้อม ปฏิบัติเป็นประจำ และขัดขอบด้านในภาชนะ เพื่อกำจัดไข่ยุงลาย ร่วมกับการใช้ทรายอะเบทเพื่อกำจัดลูกน้ำยุงลาย อันเป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออก การรณรงค์ในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการเดินขบวนสร้างความตระหนักรู้แก่ประชาชนแล้ว คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและควบคุมโรค ยังได้เดินแจกทรายอะเบท ลูกปลาหางนกยูง มะกรูด และเอกสารให้ความรู้ในการป้องกันโรคไข้เลือดออก แก่ประชาชนในชุมชนวัดธรรมสามัคคีอีกด้วย ทั้งนี้เพื่อเป็นการเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุมโรคไข้เลือดออกในชุมชน และให้ประชาชนเกิดความตระหนักรู้ ความเข้าใจ แนวทางการปฏิบัติในการป้องกันโรคไข้เลือดออกได้อย่างถูกต้อง และสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนในการป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกอย่างจริงจังต่อไป Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.